การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมด จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เพื่อเปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมของตัวเอง ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีการรุกของธรรมกิเลส เข้ามาไหลเวียนในท่อฐานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรม ทั้งหมด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ โครงสร้างกทมขอ ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเป็นปกติ มีเป้าหมายเพื่อรักษา ตัวตนที่แท้จริง ที่เป็นเครื่องจักรพลังงาน ละเอียด ธรรมของตนเอง สร้างที่สุดแห่งธรรม ของตนเอง เพื่อดำรงความเป็นธรรมของตนเองให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรักษา ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ครอบคลุมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุด แห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีงานมีหน้าที่มีอาชีพ เพื่อรักษา เครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยพัฒนาปรับปรุงตัวเองประกอบเหตุ สังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนักณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมด รวบรวม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆจาก ธรรม ทั้งหมด เพื่อรักษา ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ยิ่งยิ่งขึ้น ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ คนสัตว์สิ่งของ มีงานมีหน้าที่มีอาชีพ รักษา ตัวตนที่แท้จริงเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดเวลาเป็นปกติ ตลอดทุกอนุเวลา เป็นปกติ เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ เปลี่ยนส่วนหยาบเป็นส่วนละเอียด ขยายพื้นที่ส่วนละเอียด จากส่วนหยาบ ขยายนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมไปยังนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้นิพพานธรรมทั้งหมด เป็นส่วนละเอียด ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขั้นตอน การสร้าง ความละเอียดของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุม ส่วนหยาบ ลุกพื้นที่ ของธรรมทั้งหมดให้เป็นพื้นที่ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิด การสร้าง ชาวศิวิไล สร้างประเทศชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง ยุติธรรมสร้างสันติภาพบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ ของตัวตนที่แท้จริงของเรา ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีจำนวนมีปริมาณ มีอานุภาพ มากกว่า ธรรมอื่นทั้งหมด มากกว่าธรรมกิเลส ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมกิเลส ถูกศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาเกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา รับรู้ได้ถึง ธรรมกิเลส ที่ถูกเปลี่ยน เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่จากโครงสร้างกทมขอ ที่ทำกิเลสไหลเวียนอยู่ในท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปลี่ยนเป็นโอกาส สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต เป็นกัลยาณมิตร เป็นเส้นทางไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมสมบูรณ์ในแต่ละส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ความก้าวหน้า ของการเปลี่ยนธรรม กิเลสเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผลรวมให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาด ครอบคลุมไปยังนิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ได้ถึง ธรรมกิเลสที่มากขึ้นเรื่อยๆ ที่อยู่ในขั้นตอน ของการถูกเปลี่ยน เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ คนสัตว์สิ่งของ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อดทน รุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด พัฒนา ธรรม ทั้งหมด พัฒนาธรรมกิเลส ให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา รวบรวม ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติ ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็น อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย คือปัจจัยสี่ รวมพลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบเพิ่มมากขึ้น เป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ให้สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต ยิ่งขึ้นตลอด สามารถ เปลี่ยนธรรมทั้งหมดเปลี่ยนธรรมกิเลส เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จตลอดเวลา ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ ดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ ทานศีลสมาธิ ที่ปกติ ละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสมบูรณ์เป็นปกติ ตลอดเวลาตลอดทุกอนุเวลา สร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม ที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการธรรมทั้งหมด เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรครอบคลุมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นสันติภาพ เป็น ยุติธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นยุคชาวศิวิไลบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตลอดไป